ครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับ วันนี้ ฝนตกครับเลิกงานดึก ได้มา ลองใส่กับเล็กครับ ลองดูกันว่าจะมีตัวไหมครับวันนี้ ไม้ป่ามันครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกับกันครับนี่ กับเล็กครับนี่ กับเล็กมาลองใส่ เหยื่อปูครับวันนี้ มาลองใส่ดูนะครับว่าจะมีผลงานไหม เดี๋ยวไปดูหลังแรกกันเลยครับ ครับผม ก็มาดักหนูครับวันนี้หลังแรกเนาะ มาดูครับหลังแรกนี่ไม่มีทางหรอกครับมันมองไม่เห็นฝนตกครับแต่ว่า ใส่เหยื่อปูครับเด้อ นี่ ดักไปแล้วครับหลังแรกครับ ต้องมารอรุ่นตอนเช้านะครับเนาะเพราะว่า มันไม่มีทางครับ มันมีแต่ รอยฝนตกครับแต่ว่าต้องปิดไว้ข้างหลังครับ เวลามันเข้ามามันถูกกินมันก็จะได้ เข้าข้างหน้าครับเดี๋ยวมารอรุ่นตอนเช้ากันครับขออนุญาตไปดักหลังต่อไปก่อนครับ ก็จะดักให้ดูครับ หลังต่อไปนะครับเด้อจะดักตรงนี้แหละ มันก็ไม่มีทางให้ให้เดินให้เห็นหรอกครับ เป็นป่ายากระดุมทองครับ ไม่รู้ว่า เนาะ จะมีตัวหรือเปล่าครับ นี่แหละครับเดี๋ยวขออนุญาตดักก่อนนะครับเด้อ หลังต่อไปครับ ก็ ดักเสร็จแล้วครับนี่ เหยื่อปูนะครับเด้อไม่รู้ว่าจะเข้าไหมเพราะว่า ผมมันตกครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดักหลังต่อไปก่อนนะครับเด้อ หลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อีกหลังหนึ่ง ก็บ้านเรียกต้นกระดุมทองนะครับ เลาะฝั่งห้วยครับ ดักเรียบร้อยแล้วครับนี่หลังหนึ่ง ก็ เดี๋ยวมารอรุ่นตอนเช้าครับนี่ ดักเหยื่อปูครับ เดี๋ยวมารอรุ่นตอนเช้ากันนะครับเด้อ ก็ขออนุญาตไปดักหลังต่อไปก่อนครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวตอนเช้ามารอรุ่นกันครับ เราจะได้ตัวนะ ไม้ปลายาค่า เรามาดูกลับเลยพี่น้องเด้อ โอ้ มีตัวแล้วครับพี่น้องนี่ตัวนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วน้องมีตัวครับนี่ มีทองขาวครับ มีแต้มครับ เออเรียบร้อยครับผม ครับเหยื่อปูนะครับเด้อ เหยื่อปูเผาครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ครับ มาดูกันพี่น้อง ทีเด็ดครับกระเป๋าทีเด็ดมาแล้วครับนี่ แหเดียวครับสองตัวครับ ดูกัน อืมตัวผู้ครับ ตัวผู้ทั้งคู่เลยครับ นี่ วิธีการดูนะครับนี่เด้อนี่ จุดดำๆนี่ครับพี่น้อง นี่โป้มือนี่ครับ ยังไม่เข้าคู่เลยครับมีแต่กบตัวผู้เลยครับเด้อ ตอนผมมาที่แรกกัน หนองนี่เนาะครับเนาะ มันโดดลงหลายตัวครับ ทนไม่ได้ต้องกลับแถวแหครับ ทีเด็ดครับ ถ้าไม่มีแหคือจะไม่ได้กินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับเด้อ ดูอีกครั้งครับ เข้าแหครับพี่น้องสองตัวครับ พอได้กินอยู่ครับนี่ ได้ครัวแล้วครับคืนนี้ ไม่พลาดครับ ก็ได้ สองแหแล้วครับสามตัวนี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เนาะ นี่ โดดอยู่นี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวขยับปลดครับมันโดดลงสามตัวครับแต่ว่า วานจะถูกสองตัวครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ จับกบด้วย อยู่กับเลยครับ กับเล็กหลังเดิมครับ มาดู ก็มีตัวอยู่แล้วครับพี่น้อง หนูท้องขาวเนาะเหมือนเดิมครับ นี่ครับ มีตัวอีกแล้วครับ แต้มสองครับ คืนนี้ เดี๋ยวไปไล่ดูอีกสักรอบครับไล่ ก่อนกบที่เขาคู่นะครับ ขอ เก็บก่อนครับเดี๋ยวต้องไปไล่ดูอีกรอบนึงครับ ก่อนกบที่เขาคู่เนาะ น่าจะได้มีเวลาอยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ คุณแชะพี่น้อง ดูเรา คงจะไม่กระท่าหรอกพี่น้องแต่ว่ามันมีรอยเขี่ยอยู่ครับ รอยเขี่ยแล้วครับ คงจะไม่ออกมากินแล้วล่ะครับมันน่าจะหมดเวลาแหละ ขออนุญาตเก็บก่อนครับเพราะว่าผมมีตรง มีธุระด้วยครับ แต่เช้าเลยครับ คงจะไม่มีเวลามาเก็บแล้วครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเนาะ เก็บก่อนครับ โอ้มีตัวครับพี่น้อง ท้องขาวครับ นี่ครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บให้ดูครับ นี่ล่ะเสียบ เสียบตรงไหนเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ไม้เดียวครับหนูท้องขาวด้วยครับเด้อ สามตัวครับไม้เดียวนี่ครับ ถ้าไงก็ขออนุญาตจัดเก็บก่อนนะครับเด้อ วันนี้ก็คงจะ มาซื้อแล้วล่ะครับ ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ มีตัวครับพี่น้อง มีตัวด้วยครับเด้อนี่ ครับเดี๋ยวไปสรุปกันเลยครับนะ ตอนเก็บเรียบร้อยแล้วครับเนาะยังเก็บไม่เสร็จไม่เสร็จครับเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ตีห้าแล้วครับ ตอนเช้านี้ก็มีธุระครับส่งคนเฒ่าไป หาหมอด้วยครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนเด้อครับ จะถ่ายแต่ตัวที่ได้เด้อครับเด้ออันที่ มี หนูติดกับเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บเลยนะครับเด้อ ครับผมก็ มาสรุปงานวันนี้ครับ ครับเล็กสิบห้าหลังนะครับเนาะ ได้หนูได้หนูนี่ สี่ตัวครับ รอบเก็บ รอบ ยามไปรอบหนึ่งได้ ตัวหนึ่งครับหนูทองขาว กินที่เดียวกันครับผม สามตัวเด้อ ครับเล็กหลังเดียวครับ ยาม สามที ได้หนูสามตัวครับแต่ว่า อีกตัวนั่นอีกตัวหนึ่งนั่น เก็บไปแล้วครับเก็บไปบ้านแล้วก็ไปเอาแหออกมาครับถือว่าไม่เสียเที่ยวครับผมนี่ ก็มี กบด้วยพี่น้อง ห้าตัวครับ พอได้ อยู่ได้กินสไตล์บ้านนอกครับ ของ การหาอยู่หากินของคนบ้านนอก เราเนาะครับเนาะ หากินบ้านนอก Channel นะครับเนาะฝาก ช่องน้องใหม่ไว้ด้วยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนเลยครับเด้อเพราะว่า ก็ตีห้ากว่าแล้วเนาะ จะหกโมงแล้ว มีธุระต้องไปต่อครับสวัสดีครับผม